สมเด็จตากทรงตรวจเมืองนะคะด้านหลังนี่นะคะที่ช่างได้ตกแต่งบิวเพื่อที่จะเป็นที่เก็บศาสตราวุธของพระองค์ท่านนะคะ ที่เราวางแผนไว้ก็จะมีโล่ หอกดาบ แล้วก็พระแสงปืนนะคะศาสตราวุธทุกอย่างนะคะ เสื้อยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อยันเสื้อเกราะเพื่อที่จะโชว์ตรงนี้ ต่อไปคาดว่าน่าจะมีผู้ที่ศรัทธานำของบางอย่างนะคะ ของโบราณของเก่ามามอบให้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษานะคะ
ตีชื่อใส่มามาทำขัดทำไม
ตอนตอนที่ลุงได้ได้มาเนี่ย หมายถึงว่ามันลุงไปซื้อมาจากไหนอะคะเนี่ยนี่ค่ะ ลุงไปได้มายังไง ดาบนี่ค่ะ ลุงไปได้มายังไงคะ
อ๋อ
ลุงลุงไปได้มายังไงดาบเนี่ยค่ะ
ดาบเนี่ยแต่นี้ไปเห็นชื่อเขาว่าไอ้จำซื้อของเก่าไปเจอไปเจอแล้วเอามาเป็นเป็นขอ้งเก่า
ค่ะ โอ
แล้วแล้วก็เอามาทำเอามาทำคือว่าตัวตัวอย่างมันมีอยู่ที่บ้านมันมีอันเล็ก
อ๋อ อืม อ๋อ ก็เลยเอามาทำด้ามใหม่
มันเล็กแต่นี้เห็นมันใหญ่ดีเลยก็เลยมาทำทำขึ้นทำเก็บไว้
เป็นเป็นเหล็กเนาะเหล็กทั่วไปใช่ไหมคะคุณลุงเราต้องมาขัดใหม่
อ่า
อันนี้คุณลุงของคุณลุงนะคะ อันนี้สองอัน แล้วของกันเนี่ยลองดูดิ กันได้มายังไงกัน
อันนี้ไป
นี่
พ่อกันไปตัดลูกนิมิต
โอ้ไปได้ของลูกนิมิตมา
อันนี้มันคนละทรง
คนละ
อ่า
อ่า
ทรง
อันนี้เขาเรียกไม่ไม่ได้เรียกดาบเขาเรียกศาสตราวุธ
อ๋อไหนไหนดูสิคะ
สักสักเอา เนี่ยเขาเขาจะลงยันได้แบบนี้สมัยก่อน
เราเราเอาของคุณลุงไปลงยันได้ไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ของกันนะคะ ของคุณลุงก็ต้องไปลงยันใหม่เนาะ ไปสลักใหม่เนาะคุณลุงเนาะ
นี่เขาเรียกศาสตราวุธมีทั้งสองฝั่งเลย
อ๋อ นี่
เขาไม่ได้เรียกดาบเขาเรียก.